สวัสดีครับ รอบนี้มาอย่างไว หลังจากที่ปล่อย iOS สิบแปดจุดหกจุดหนึ่ง ไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้ Apple ก็ปล่อย iOS สิบแปดจุดหกจุดสอง มาให้อัปเดตกันต่อเลยครับ สำหรับ iOS สิบแปดจุดหกจุดสอง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับ นอกเหนือจาก iOS สิบแปดจุดหกจุดสอง แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS สิบแปดจุดหกจุดสอง และ macOS สิบห้าจุดหกจุดสอง มาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับหมายเลขบิลใหม่ของ iOS สิบแปดจุดหกจุดสอง คือ สองสองจี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง หรือมีอะไรน่าสนใจต้องอัปเดตไหม ไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดต iOS สิบแปดจุดหกจุดสอง ไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่นะครับ แต่มีการแก้ไขความปลอดภัยที่สำคัญ แนะนำให้ทุกคนทำการอัปเดตครับ เพราะการอัปเดตครั้งนี้มีการแก้ไขช่องโหว่ในระบบ Image ไอ โอ ระบบเบื้องหลังที่ iPhone ใช้ในการอ่าน และแสดงผลไฟล์รูปภาพ เช่น เวลาที่เราเปิดรูปในแอปรูปภาพ ในแอป Safari แอป Chat และอื่นๆ ปัญหาคือถ้ามีคนสร้างไฟล์รูปพิเศษขึ้นมา เหมือนระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ในไฟล์รูป เมื่อเราเปิดรูปขึ้นมา iPhone อาจจะถูกเจาะโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ ช่องโหว่นี้ได้รับการป้องกันแล้ว แนะนำให้อัปเดตกันด่วน เพราะช่องโหว่นี้มีการนำไปใช้จริง มีหลายคนพยายามเจาะระบบผ่านวิธีนี้จริง ๆ แม้จะเป็นการโจมตีที่เจาะจงเป้าหมาย เช่น สื่อที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรัฐบาล หรือบุคคลมีชื่อเสียง แต่ก็มีความเสี่ยงถ้าเราไม่อัปเดต ดังนั้นอัปเดตป้องกันกันด่วนเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลยังไง เพื่อนๆติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ